ประโยคต่อไปอย่าเพิ่งขำนะครับภรรยาผมเนี่ยณวันที่เขาวันนั้นที่เรายังเป็นแฟนกันอยู่เนี่ยเขาเคยเล่าเรื่องนี้ให้ผมฟังว่าเขาเคยถูกข่มขืน เขาบอกว่าเป็นคนจากอีกพรรคการเมืองหนึ่งในฝ่ายรัฐบาลผมไม่อยากพาดพิงแล้วกัน
อืม ครับ
สาเหตุที่เขาคิดอย่างนั้นเพราะว่าในห้องที่เขาถูกข่มขืนเนี่ยห้องคอนโดนั้นเนี่ยมันมีปฏิทินของพรรคนั้นซึ่งไม่ใช่พรรคประชาธิปัตย์นะครับ อยู่บนโต๊ะ
อืม
เขาก็เลยจำว่าคนที่ข่มขืนเขาเนี่ยชื่อนายแดน และมาจากพรรคอีกพรรคหนึ่ง เพราะฉะนั้นคือพี่เพชรนึกออกไหมครับ Google สมมุติถ้าคุณจะ Google Search เนี่ยคุณ Google Search ให้ตายคุณก็หาไม่ถูกคน
อืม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 
แต่ว่าเขาจำหน้าและจำเสียงได้ชัด
อืม
เขาบอกขนาดว่าเขาจำกลิ่นตัวได้ด้วย
อืม
นะครับ และในจุดนั้นเนี่ยภรรยาผมค่อนข้างสิ้นหวังเลือกที่อยากจะ move on มีอยู่2เหตุผลตอนนั้นคือเขาเป็นคนธรรมดาตัวเล็กๆ
ครับ
จะไปสู้อะไรกับอำนาจนักการเมืองได้
ครับ
ยิ่งเป็นพรรคฝ่ายรัฐบาลเนี่ย เขาไม่คิดจะสู้เลยนะครับ
อืม
ยอมรับว่านี่คือความโชคร้ายเลวร้ายที่เกิดขึ้นในชีวิตไปดีกว่าเพราะยิ่งพูดออกไปเนี่ย
อืม
สมาชิกครอบครัวไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ พี่สาวน้องสาวน้องชายอีกคนก็จะต้องเสียใจหนักนี่พอเรื่องออกไปแล้วเนี่ยแม่ยายผมเนี่ยก็โทรมาร้องห่มร้องไห้ว่าแบบเขาเป็นแม่ภาษาอะไรที่ ลูกคนหนึ่งก็เสียชีวิตอีกคนหนึ่งก็ถูกข่มขืนนี่เป็นสิ่งที่ภรรยาผมไม่ต้องการให้เกิดขึ้น
อืม
จุก